โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม growisland นะครับ ซึ่งมันจะมีการจบอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ จากที่เล่นไปนะครับ คืออันเนี้ยเป็นแบบปกตินะ ซึ่งมันจะมีการจบอีกแบบหนึ่งก็คือ ยู เอฟ โอ หรือว่ามนุษย์ต่างดาวเองเดี๋ยวไปดูกันครับ อันดับแรกนะครับ ให้วางอันนี้ อืม แล้วก็อันนี้ ซึ่งเอาจริงๆนะ อันเนี้ยมันจะไม่มีผลอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องวางอันแรกนะ อันนี้ ต่อไปก็เป็นคอมพิวเตอร์วิทยาศาสตร์นะครับ ปึ๊บ เราก็จะเจอกันนะ เฮ้ย ยังไม่เจอนี่หว่า ระหว่างนี้ ไอ้ตรงเนี้ยสเต็ปเดิมอยู่แล้วครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ต่อไปก็น่าจะอันนี้ เนี่ยนี่คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมแบบ เผาขยะไม่ได้แล้วทำไมตัวเปลี่ยนสีคือผมยังไม่เข้าใจนะอันเนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรมันเป็นเป็นเป็นเกมอะนะเออ แต่ก็น่าจะอันนี้ คือภูเขาไฟครั้งที่สองอ่ะมันจะไม่ไหลออกมานะเพราะว่า มันจะมี ยู เอฟ โอ มาก่อนนะ ใช่ไหมอ่าเปลี่ยนสีแล้ว ได้ไหมอ่าเข้ามาแล้วเห็นปะแล้วเขาจะมาอุด อุดตรงนี้ไว้ เหมือนเรามีความเครียดเยอะหรือเปล่าอันนี้คือไม่แน่ใจนะอ่านี่ไปเข้าบ้านแล้วแล้วก็อัปเกรดบ้านอ่ะเนี่ย เป็นแบบระบบสุริยะเลยอะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วเราก็วางอันนี้ เนี่ยเป็นพระอาทิตย์แล้วก็ดาวอะไรต่างๆครับอันเนี้ยดาวโลกนะครับ อ่าเราก็เรียกพวกมานะครับ ก็คือน่าจะเหมือนไปเอาไปทำลูกกันหรือเปล่า หรืออะไรประมาณนั้นหรือเปล่าแล้วก็เรียกออกมานะครับ แล้วก็มาไล่ลำที่ไม่ใช่ไล่ลำในกองไฟ อะไรก็ไม่รู้จากนั้นก็เกาะก็เริ่มเปลี่ยนครับเป็นแบบเป็นมนุษย์ต่างดาวทั้งหมดอะนะเออ แล้วก็เรียบร้อยครับ Congress Alien ยู เอฟ โอ อืมตัวเกมมันก็แบบยังไงอะเออมันก็ มันก็ดี เนี่ยเนี่ยคล้ายๆกับเป็นเป็นรถไฟครับอันนี้เห็นปะที่วิ่งเข้าไปอะ แต่ผมมีอะไรที่ผมอยากลองนะคือถ้าสมมติเราไม่เอาเนี่ยเป็นหนึ่งอะ มันจะเป็นยังไง อ่า Civil Engineering ต่อไปก็เป็นบ้านครับ จากนั้นเราเอาอันนี้วาง เออ คอม คอมวิทยาศาสตร์นะ จากนั้นเราก็จะเอาอันนี้วาง ดูดิมันจะได้ไหม คือตอนแรกเราอันนี้วางหนึ่งใช่ไหม ต่อไปอันนี้สอง แล้วอันนี้สาม สี่ ห้า ใช่ป่ะ อันนี้แค่สลับกันเฉยๆนะ เหมือนอันเนี้ยมันจะไม่มีผลอะไรนะ อันเนี้ย ไม่รู้แบบยังไง ไปก็ เราวางนี่แล้วกัน จากนั้นก็วางอันนี้ ดูดิมันจะได้หรือเปล่านะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้หรือเปล่า ต่อไปภูเขาไฟต้องสั่นนะครับ สั่นปะ โอเค สั่นแล้วนะ พอสั่นแล้วปุ๊บ จริงๆนะเราจะวางอันไหนก่อนก็ได้เว้ย ใช่ป่ะวะ อ๋อ ถ้าเราวางบังตรงนี้มันก็จะมาไม่ได้ ไม่รู้ดิ วางนี้แล้วกัน นั่น เขาไปนั่งเล่นคอมนะ คือไม่ได้แล้วเนี่ย เหมือนไปปล่อยไวรัสอะ แบบปล่อยแบบความเศร้าอะไรไปใส่คอมพิวเตอร์ไม่รู้ครับ คอมพิวเตอร์พังเลยโอเค อันนี้คือจบแล้วครับ ถ้าลาวาไหลลงมาโดนถนนนะคือจบแล้วโอเค สรุปแล้วคือไม่ได้นะครับ ต้องตามแบบตามหลักขั้นตอนมาเลยอะ คือมันต้องตามขั้นตอนที่แบบเขากำหนดไว้เลยนะ คือแบบเราไม่สามารถไปรันได้ครับ อืม ประมาณนั้น